สำหรับท่านใดที่ยังไม่รู้วิธีการแคปหน้าจอง่ายๆ ถ้าเป็นของรุ่นใหม่เป็น Windows 11 เอ้ย เป็น Windows 10 ให้เวลาเราจะแคปหน้าจอให้เรากดปุ่มนี้ปุ่มเดียว Screenshot ตัวนี้ฮะ ตัวนี้เห็นนะ เห็นนะ ตัวนี้นะ ปุ่มนี้ กดปุ๊บ เห็นนะ มันก็จะแคปหน้าจอให้เรา เรียบร้อยครับ แล้วเรากดไปดูที่เราแคปไว้ อยู่ตรงนี้รูปภาพ สกรีนช็อต นี่ อันนี้ฮะ ที่เราแคปไว้ นี่ฮะ นี่ฮะ ที่เราแคปไว้